สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับพบกับเรา2คนเหมือนเดิมครับทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยปฏิบัติการดีเดย์ในการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดนะครับโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน
ครับ
คือมีการประชุมชุดใหญ่นะครับเพื่อขับเคลื่อนการป้องกันแก้ไขปัญหาและปราบปรามยาเสพติดอย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งท่านนายกย้ำว่าภายใน1ปีนี้ต้องเห็นผลอย่างชัดเจน
ครับ
นะครับโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับได้โพสต์ข้อความล่าสุดหลังจากไปประชุมขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดชุดใหญ่นะครับท่านนายกบอกว่าขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมกันทำงานและเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายปราบยาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล
ครับ
โดยเรามีแนวนโยบายทั้งปราบปรามและบำบัดคนที่ติดยาเสพติดเพื่อพาเขากลับมาเป็นพลเมืองของสังคมเป็นลูกที่ดีของครอบครัวอีกครั้งแต่การเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยให้สำเร็จต้องให้ชุมชนมีส่วนร่วมครับขณะที่ผู้ค้าต้องถูกจัดการอย่างเด็ดขาดขอให้ทุกหน่วยงานเร่งดำเนินการใช้กฎหมายยึดทรัพย์ให้เร็วที่สุดอย่าให้เกิดการถ่ายโอนได้โดยง่าย การแก้ปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานขอให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันผมจะขอเป็นประธานในการผนึกกำลังทุกหน่วยงานและประชาชนมาแก้ปัญหา รัฐบาลนี้เอาจริงครับผมจะตั้งเป้าที่ชัดเจนให้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปัญหายาเสพติดจะต้องลดลงอย่างเด็ดขาดให้ได้ภายใน1ปีและจะทำลายยาบ้าทุกเม็ดให้หมดเหมือนที่ท่านเห็นในวันนี้นะครับก็คือที่ในวันประชุมชุดใหญ่เนี่ย
ครับ
มีการทำลายยาเสพติดของกลางด้วยนะครับ
ยาเสพติด
25,000 กิโลกรัมนะครับซึ่งก็มีการทยอยทำลายอย่างต่อเนื่องตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับซึ่งท่านนายกย้ำว่าเอาจริงหลักๆก็คือผู้ค้าเนี่ยต้องลุยยึดทรัพย์
ครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่เขากลัวที่สุดแล้วแหละ
ถูกต้อง
การยึดทรัพย์อ่ะ
นะครับก็คือต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดผู้ค้าตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับรวมถึงการยึดทรัพย์ส่วนผู้ที่เป็นผู้เสพเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยต้องนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดอย่างทั่วถึงและนำกลับเข้าสู่สังคมได้อย่างปกติสุขนะครับ1ปีนี้
ครับ ครับ
ต้องเห็นผลชัดเจนท่านนายกเน้นย้ำเลยนะครับก็ถือว่า
ครับ
ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ใช่
พวกเราในฐานะพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ
ในฐานะการสอดส่องดูแลอะไรก็ว่ากันไป
ถูกต้องรวมถึงการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันของพวกเราคนไทยครับ
ครับมาต่อในเรื่องถือว่าเป็นเรื่องต่อเนื่องนะจากประเด็นที่คุณต้นพูด
ครับผม
นะครับมาพอท่านนายกประกาศออกมาแบบนี้แล้วนะครับแน่นอนนะฮะทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกลูกรับช่วงต่อเลยนะครับประเด็นในเรื่องของการขยายมินิธัญรักษ์ทั่วประเทศครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะครับ
โอ้ดีเลย
โดยล่าสุดนะครับเขามีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยยาเสพติดในประเทศไทยเขาบอกตอนนี้มีอยู่ประมาณ 1.9 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีการตั้งศูนย์คัดกรองทั่วประเทศเนี่ย 9,852 แห่งทำหน้าที่คัดกรองแล้วก็แบ่งผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆด้วยกัน
ครับ
เขาจำแนกออกมานะครับ โดยกลุ่ม แรกคือกลุ่มผู้ป่วยสีแดง กลุ่มผู้ป่วยสีแดงเนี่ยนะครับจะมีอาการรุนแรงหรือผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วก็จะมีสถานพยาบาลของกรมสุขภาพจิตและกรมการแพทย์ทั้ง 27 แห่งเนี่ยดูแลผู้ป่วยแบบระยะยาวเลยก็คือ 3-6 เดือนนะครับและเมื่ออาการดีขึ้นก็จะจัดเป็นกลุ่มสีส้ม
ครับ
โดยจะมีสถานะในเรื่องของการฟื้นฟูของกองทัพและกรมการปกครองอีก 61 แห่งที่เขามาช่วยในการเปิดมินิธัญรักษ์ในโรงพยาบาลที่สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะมาร่วมให้การดูแลอีกรวมๆแล้วเนี่ยเป็น100 แห่งคุณต้น
โอ้โห
ผมฝัน
ก็คือกระจายอย่างทั่วถึง
ที่จะมาช่วยดูแล
รถไฟความเร็วสูง
ถูกต้อง นะครับนอกจากนี้นะครับลำดับที่2คือกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองครับหรือผู้เสพก็จะมีโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปดูแลแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในระยะสั้นอีก120 แห่ง
โอ้โห
เกิดที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่เนื่องจากพ่อแม่
นะครับ อันนี้ดูแลแบบทั่วๆไปเลยเป็นดูแลแบบคนที่เป็นผู้ป่วยนอกเหมือนคนป่วยทั่วๆไปอ่ะนะครับแล้วก็ดูแลในระยะสั้นๆก็คือไม่ยาวเหมือนในกลุ่มแรกนะครับ
ย้ายมาที่สระแก้วครับเลยต้องย้ายกลับมา
อืม
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะฮะกลุ่มที่3คือกลุ่มสีเขียว ผู้ที่ใช้ยาเสพบำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางที่ใช้มาระยะนึงแล้วนะทั้งก่อนหน้านี้หลายปีก็ใช้แนวทางนี้แล้วค่อนข้างได้ผลดี
มีความฝันว่าอยากจะ เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีหน้าที่การงาน
อืม
คือให้คนในชุมชนช่วยกันดูแลด้วย
ที่ดีครับ ก็เลยตั้งใจเล่าเรียน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ภายในชุมชนจะมีอยู่ประมาณ
ศึกษา ก็เลย
10,000 แห่งนะครับ
เลือกที่จะมาเรียนสายอาชีพครับผม
และเมื่อ ทุกกลุ่มอาการดีขึ้น ก็จะคืนคนดีสู่สังคมนี่แหละ
อืม
นะครับ
วันนี้
ทั้งนี้ครับ หลักการในการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะครับจะทำ ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนคัดกรองบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูนะครับแล้วก็จะมีการตั้ง4สหายแล้วก็มินิธัญรักษ์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศแบบไร้รอยต่อเลยแล้วก็จะมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้านเนี่ยเข้าไปให้คำแนะนำตามสถานพยาบาลในลำดับต่างๆหนักๆเนี่ยก็มีประมาณ100
ครับ อืม ครับ ครับ
กว่าแห่ง
ครับ
ระยะกลางๆก็มี120 แห่ง
ครับ
แล้วก็ชุมชนเนี่ยก็จะมีคนที่ไปให้องค์ความรู้เพื่อที่จะช่วยกันบำบัดคืนคนดี คนที่เสพยาเสพติดเนี่ยกลับคืนสู่อ้อมอกพ่อแม่กลับคืนสู่สังคม
อันนี้สำคัญนะครับคือชุมชนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญชุมชนกับครอบครัวที่จะ
อืม ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ร่วมด้วยช่วยกันกับทางเจ้าที่ของภาครัฐ
ครับ
ในการดูแลในการบำบัดในการให้โอกาสผู้ที่หลงผิดให้นำเขากลับเข้าสู่สังคมได้อย่างปกติสุขนะครับก็ฝากถือเป็นวาระแห่งชาติเนาะที่พวกเราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับผม อืม ครับ
ไปดูในเรื่องของการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน
อืม
ตามสัญญา
ครับ
ที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ล่าสุดก็ลดเพิ่มให้อีก
อ่า
สำหรับค่าไฟฟ้านะครับคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีอนุมัติการลดราคามาแล้วครั้งหนึ่ง
ผ่านไปรอบนึงละ
ล่าสุด
อืม
ลดเบิ้ลให้อีกเป็นรอบที่2นะครับก็คือที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็รับทราบรายงานของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเกี่ยวกับมาตรการลดค่าไฟฟ้านะครับโดยผลการหารือกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.จะปรับลดราคาค่าไฟฟ้านะครับจากเดิมเนี่ยที่
ครับ อืม
ลดเมื่อสัปดาห์แล้วเหลือ 4.10 บาทต่อหน่วย
ครับ
ลดลงไปอีกให้เหลือ
อืม
3.99 บาทต่อหน่วย
อืม
นะครับซึ่งก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่รอบบินเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปเลย
อืมก็ลดไปอีกประมาณ11สตางค์
นะครับ ต่อหน่วย
อืม
นะครับก็ถือว่า ทยอยลดให้พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องตามความเหมาะสมอันนี้เป็นไปตามสัญญาอันนี้เรียกว่าเบิ้ลเลยนะ
ครับ อืม
ลดให้2รอบเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปเลยส่วนบางท่านมีการสอบถามมาว่า
ครับ
รอบบินเดือนกันยายนเนี่ยมันยังเป็นรอบบินที่ยังไม่มีการลดราคาอันนี้ท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะไปตัดทอน
อืม ครับ
กับรอบบินในเดือนถัดไป
อืม
นะครับก็ฝากช่วยกันแจ้งกันไว้สำหรับมาตรการการลดค่าไฟฟ้านะครับบรรเทาค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ อืม
ทำจริงแล้วตามสัญญานะครับก็เริ่มเดือนนี้เลยครับ
ครับยังไม่พอ
มีอีกนะ
มีอีก <laughs> มีอีกอันนี้เป็นในเรื่องของน้ำมันนะครับแต่
ครับ
แหมเขาบอกว่าผู้ที่ใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยใจเย็นหน่อยนึง
ครับ
ช่วยแน่นอน
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าดีเซลจะมีการลดราคาไปแล้วนะครับเป็นระลอกเป็นระลอกไป
ครับ
นะครับเบนซินเขาบอกอดทนรอนิดนึงนะครับ
อืม
ช่วยแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่ในส่วนของดีเซลเนี่ยพอดีมันจังหวะและเงื่อนไขที่สามารถทำได้เลยและทำได้ทันทีเขาก็เลยทำดีเซลก่อน
ครับ
ซึ่งดีเซลเนี่ยถ้าเรามองกันจริงๆในภาพกว้างๆนะฮะคือการขนส่ง
อ่า
นู่นนี่นั่นวัตถุดิบ ในการที่จะทำสินค้าอะไรต่อมีอะไรปัจจัยพื้นฐานใช่
ปัจจัยพื้นฐาน
มาจากดีเซลก่อนเขาก็เลยเพื่อที่จะลดอันนี้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วมันจะส่งผลเกี่ยวกับพวกค่าครองชีพของเราในการจับจ่ายใช้สอย
ราคาสินค้า
ใช่พวกราคาสินค้า
มันจะไม่ขึ้นตามไม่สูงมากนัก
ใช่ครับ ซึ่งท่านนายกครับท่านก็บอกว่าการลดราคาพลังงานที่ตอนนี้นะครับทำให้ราคาน้ำมันดีเซลถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแล้ว ส่วนเบนซินนะครับท่านนายกก็บอกว่ามีสิทธิ์แน่นอนแต่ใจเย็นหน่อยนะครับต้องค่อยๆทำทีละเรื่อง เรื่องไหนที่ทำได้ก่อนก็จะทำนะครับไม่อยากที่จะมาประกาศพร้อมกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลา เพราะว่าถ้าเกิดประกาศพร้อมกันหมดก็ต้องคอยถึง 2-3 สัปดาห์นะครับแต่น้ำมันดีเซลเนี่ย มันทำได้เลยไง
อืม
ก็เลยทำให้ก่อนไปเลย
ครับ
นะครับเรื่องไฟฟ้าก็ทำได้อย่างที่คุณต้นบอกเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับลด2รอบเลยนะไฟฟ้า
สองรอบเลย
นะครับแล้วถ้าทำได้อีกนะแกก็บอกว่าแกก็จะทำอีกถ้ามันลดลงได้อีกอะ
อืม ครับ
ทั้งค่าไฟฟ้าทั้งน้ำมันทั้ง
คือเต็มที่อ่ะ
อะไรอะไรต่างๆที่มันสามารถช่วยลดค่าครองชีพพี่น้องประชาชนได้รัฐบาลชุดนี้บอกว่าถ้าทำได้ก็จะทำอีก
ครับ คือแต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องมีขั้นตอน
ใช่
อย่างเบนซินเนี่ยก็ต้องรอขั้นตอนนิดนึง
ใช่ ใช่ถูกต้องนะฮะเพราะอย่างที่บอกนะท่านก็บอกว่าท่านก็ตั้งใจอยู่แล้วที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ครับก็รออีกนิดนึงนะครับสำหรับผู้ใช้น้ำมันเบนซิน
อืม ครับ เงินเบนซิน
มีแน่นอนแต่ว่าหลักเกณฑ์จะเป็นอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวรอช่วงเวลาที่เหมาะสม
ครับผม
นะครับเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของก๊าซหุงต้ม
โอ้โห ตามมาเป็นชุดเลยนะ
มาเป็นชุดเลยคือพวกนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่พวกเราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับล่าสุดก็มีการตรึงราคาก๊าซหุงต้ม
เออ ครับ อืม
นะครับต่อไปอีก3เดือนนะครับไม่เกิน423
อ่า
บาทต่อถัง
ครับ
15 กิโลกรัมนะครับโดยคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะครับเห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะครับโดยให้คงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น LPG อยู่ที่ 20.9179 บาทต่อกิโลเพื่อให้ราคาขายปลีก LPG อยู่ที่ประมาณ 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมต่อไปอีก
อืม
3 เดือน
ครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคมจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับรวมถึงมอบหมายให้คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยบริหารราคาขายปลีกก๊าซ
อืม
LPG ผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน
ครับ อืม โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะยิ้มเลยนะ
โอ้โห
ขายอาหารขายอะไรพวกเนี้ยนะ
ก็คือ ราคาเดิม
ฮะ
ไม่มีการขึ้นนะ
ใช่
ต่อไปจนถึง 31 ธันวาคมนี้
นี่ดีดีไม่ดีนี่หลังจากนี้อาจจะ ตึงไว้อีกก็ได้นะ
ใช่ คือตอนเนี้ยต้องเอาตอนหลักๆก่อน
<laughs> ครับ
นะครับก็คือไฟฟ้า
อ่า
น้ำมันดีเซลแล้วก็ก๊าซหุงต้ม
อืม ครับ
ส่วนอย่างอื่นจะทยอยไปเพราะอย่างที่บอกบางอย่างมันมีองค์ประกอบมันมีเงื่อนไขหลายอย่าง
อืม อืม
ต้องใช้เวลาในการบริหารจัดการมันถึงจะเริ่มลดได้
ใช่
ตามสัดส่วน
แหมแต่กระทรวงพลังงานนี่โดดเด่นเลยนะช่วงนี้
ตอนนี้ก็ลดแลกแจกแถมเต็มที่
<laughs> ครับผม
พวกเราประชาชนก็ได้รับประโยชน์นะครับ
ถัดมาครับในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำครับล่าสุดครับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับก็ให้หน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตกนะครับให้ไปดูนะครับว่า หากเกิดสถานการณ์อุทกภัย น้ำป่าไหลหลากเพราะช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างถี่
ครับ
นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นในพื้นที่อุทยานที่มีน้ำตกต่างๆนะครับก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีความรุนแรงสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตและก็ทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะครับให้ออกประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวทันทีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็แจ้งเตือนจัดให้เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ เตรียมตัวหากเกิดเหตุเนี่ยให้เข้าระงับเหตุในทันทีนะครับเพราะเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุขึ้นได้โดยเราไม่ทันตั้งตัว
ใช่
แต่ ในสถานการณ์อย่างพวกนี้ในพื้นที่ตรงนี้บางทีเราเฝ้าสังเกตได้ตามประสบการณ์ของเจ้าที่อุทยานบางทีเขาสังเกตลักษณะน้ำไหลสีของน้ำอะไรพวกนี้
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าถ้ามีแบบนี้มานะสั่งปิดไปก่อนเลย
ครับ
นะครับต้อนคนออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับเพื่อป้องกันการสูญเสียทรัพย์สินและชีวิตนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับของอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อที่แม่ฮ่องสอนก็มีน้ำป่าไหลหลากอย่างรุนแรง
ครับ ครับ ครับ
เรียกได้ว่าพัดเอาบ้านพักสำนักงานรถยนต์ทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่เนี่ยเสียหายนะครับตอนนี้ก็มีการประกาศปิดไปแล้วนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติถ้ำปลานะครับจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติแล้วอุทยานแห่งชาติอื่นๆเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอื่นๆที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำตกที่สวยงามตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นน้ำตกเหวนรกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ปราจีนน้ำตกหมันแดงที่ภูหินร่องกล้าพิษณุโลกน้ำตกตาดโตนที่ชัยภูมิทีลอซูที่ตาก น้ำตกไพวันที่พัทลุง น้ำตกโตนงาช้างที่สงขลาอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นที่เขามีการเฝ้าระวังแต่จริงๆในทุกพื้นที่ในภาคตะวันออกของเราก็มีนะทางระยอง
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีสั่งปิดไปเหมือนกันที่เขาชะเมา
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะเพราะว่าเนี่ยแหละแต่จริงๆก็คือน้ำก็อาจจะยังไม่ได้เท่าไหร่แต่เขาประเมินแล้วมันอาจจะมีความเสียหายแหละก็เลยต้องเฝ้าระวังเอาไว้ก่อน
ครับ ครับ
ปลอดภัยดีที่สุด
คือประชาชนอย่างเราไปไหนมาไหนก็ดูให้ดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกทะเลภูเขา
อืม
นะครับรวมถึง สถานที่ต่างๆที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยง
อ่า
รวมแม้กระทั่งพวกป้ายเป้ยต่างๆป้ายโฆษณา
เออใช่ใช่คุณต้นใช่
ข้างทางเนี่ยนะฮะฝนตกลมแรงเนี่ยท่านดูให้ดีระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ครับ อืม ครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันไว้ในช่วง
อืม
หน้าฝนนี้นะครับแม้ว่าปีนี้เนี่ย
ครับ
เจอเอลนิโยเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยฝนเนี่ยจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมาแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยช่วงนี้มันเริ่มเข้าสู่ช่วงปลายฝนละ
อืม ครับ อ่า
ฝนมันก็น่าจะเยอะขึ้น
ใช่มันก็มาแล้วมา
กว่าช่วงต้นฤดูกาล
เขาเรียกอะไรมาก็มาหนักหน่วงด้วยบางทีนะ
ใช่ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับไปดูในเรื่องของความร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับของท่านนายกเศรษฐาซึ่งบอกว่าจะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย กับผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี
อืม ครับ
ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับล่าสุดท่านผู้ว่าชัชชาติก็ไปเข้าพบนายกเศรษฐาที่ทำเนียบนะครับแล้วก็มีการ
อืม
พูดคุยหารือนะครับรวมพลังกันในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโดยท่านนายกเศรษฐาได้โพสต์ข้อความว่ากรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีบทบาทสำคัญต่อภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศไทยแต่ก็มีปัญหาหลายอย่างที่ต้องได้รับการดูแลไม่ว่าจะเป็นปัญหารถติด
อืม
PM 2.5 น้ำท่วมปัญหาเรื่องความปลอดภัยซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนซึ่งต้องเร่งแก้ไขและต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจการไฟฟ้าการประปารถไฟฟ้ารถเมล์การทางพิเศษการท่องเที่ยวการกีฬานะครับโดยรัฐบาลเนี่ยจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา1คณะเพื่อผลักดันการพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็จะคอยติดตามขับเคลื่อนปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเร่งด่วนของกรุงเทพนะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้พบปะพูดคุยกับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้แลกเปลี่ยนความคิดและแชร์วิธีการทำงานเพื่อให้รัฐบาลและกรุงเทพทำงานร่วมกันได้อย่างเข้มแข็งเต็มที่และเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนี่ท่านนายกก็ได้โพสต์ข้อความ
อืม ครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยได้รวมพลังกับผู้ว่าชัชชาติเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่หลายคนอยากเห็นมานานแล้ว
อืม อืม
นะครับก็คือกรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงที่มีความสำคัญอย่างมากในประเทศไทยเรา
ครับ
กรุงเทพท่านผู้ว่าก็ดูแลหลายอย่างแต่หลายอย่างเนี่ยผู้ว่าก็ไม่มีอำนาจสั่งการ
อืม ครับ
ขับเคลื่อนหน่วยราชการโดยตรงเพราะว่าเป็นส่วนการบริหารอันนั้นขึ้นกับรัฐบาล
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องมาร่วมกันทำงาน
ใช่ใช่
เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนทั้งในกรุงเทพและประชาชนคนไทยเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยก็เสมือนเป็นดัชนีชี้วัดของประเทศไทยนะ
อืม ครับ อือฮึ
ทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องสังคมทั้งเรื่องการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนต่างๆมันเชื่อมโยงกันหมดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม ใช่ ครับ
นะที่ผู้บริหารทั้งสองท่านจะได้รวมพลังกันอย่างเข้มแข็งเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ
อืม ครับผมมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับทางกรมอนามัย นะครับเขาบอกว่า ทุกวันนี้
ครับ
เด็กๆเนี่ยน้ำหนักเกิน
ค่าเฉลี่ยใช่ไหม
ใช่อ้วนขึ้นเยอะ
อืม
กินฟาสต์ฟู้ดเยอะเปล่า
มีส่วนผมว่ามีส่วนนะ
<laughs> เขาก็เลยขับเคลื่อนนะ เรื่องของการหยุดโรคอ้วนในเด็กจะขับเคลื่อนเป็นวาระแห่งชาติเลย
อืม
นะครับซึ่งจากข้อมูลนะครับเขาบอกว่ากรมอนามัยเนี่ยครับจะขับเคลื่อนวาระแห่งชาติหยุดโรคอ้วนในเด็กเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับเป้าหมายที่3ในการสร้างหลักประกันว่าคนมีชีวิตที่มีสุขภาพดีและส่งเสริมสวัสดิภาพสำหรับทุกคนในทุกวัย ซึ่งกรมอนามัยก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับในเรื่องของเด็กที่มีน้ำหนักเกินและอ้วนเพิ่มสูงขึ้น2เท่าคุณต้นในรอบ20ปี
โอ้โห
สมมุติเนี่ยเคยมีเด็กอยู่ประมาณสักล้านคนที่อ้วนเนี่ย
คือมันน่าห่วงนะ ครับ
ผ่านมา20ปีเนี่ยนะครับกลายเป็น3ล้านคน
อืม
โอ้โหมันขึ้นมา
น่าห่วง
น่ากลัว
น่าห่วง
นะครับซึ่งปัจจัยเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะ พฤติกรรมการกินครับ
ครับ
คือ1ใน3ของเด็กเนี่ยดื่มน้ำอัดลม
อ่า
ทานฟาสต์ฟู้ด
ตอนเด็กๆเราก็เป็นแต่สมัยเราเนี่ยฟาสต์ฟู้ดไม่ค่อยมี
เป็นประจำเลย ไม่ค่อยมีอ่ะ
สมัยนี้ฟาสต์ฟู้ดมันเยอะ
นะฮะแล้วก็กินผักกินผลไม้ น้อย
อ่า
<laughs> มื้อเช้าไม่ค่อยกินเน้นชาบูมื้อเย็น
ครับ ครับ
อะไรประมาณนั้น
อืม
นะครับแล้วก็มีพฤติกรรมในเรื่องของเหนื่อยนิ่งนะเหนื่อยนิ่ง
ครับ
แล้วเรื่อยๆมาเรียงๆนิ่งๆอะไรอย่างนั้นใช่
อาจจะ เรื่อยๆออกกำลังกายน้อยลง
และมาตรการสำคัญครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับโดยให้เด็กเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ครับ
นะครับและให้ความรู้ความเข้าใจเขาในเรื่องของอาหารในเรื่องของการบริโภคการออกกำลังกายนะครับซึ่งเขาบอกว่าแนวโน้มเนี่ยในอนาคตเด็กที่จะอ้วนนะครับก็ถือว่ามีระดับรุนแรงเพิ่มสูงขึ้น
อืม อืม ครับ ครับ
ที่สำคัญที่มันจะตามมากับโรคอ้วนคือภาวะแทรกซ้อน
อืมป่วย
เบาหวานก็ดี
ครับ
นะครับโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคกระดูกและก็ข้อบางทีเด็กน้ำหนักเยอะเนี่ยกระดูกข้อเท้าอย่างเงี้ยทำให้มีปัญหา
ครับ อืม ครับ
บางทีแบบ บางทีไม่ใช่จากสาเหตุแบบข้อเท้าพลิกอะไรเงี้ยบางทีอ้วนมากๆอ่ะ
ครับ
ข้อเท้าก็มีปัญหาได้
กระดูกมีปัญหา
ใช่ว่ารับน้ำหนักตัวไม่ได้ ซึ่งเขาบอกนะฮะว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะเพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นปัญหาระดับโลกเหมือนกัน
ประเทศอื่นเป็นเหมือนกัน
ใช่
พฤติกรรมคล้ายๆกันเนาะ
ถูกต้อง
ครับ
เขาถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนระดับโลกเลยนะครับเพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยนะครับ
ครับ
อนาคตเนี่ยจะทำให้เด็กที่อ้วนกลายเป็น โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ครับ
ซึ่งประเทศไทยก็อย่างที่บอกครับก็มีตัวแนวโน้มที่สูงขึ้นนี่แหละในรอบ 20 ปีก็เลยเป็นหนึ่งใน
ครับ
28 ประเทศนะครับที่ต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้
ครับ
อย่างเร็วๆเลย
ครับ
แล้วก็ต้องมีมาตรการที่เป็นมาตรการที่มีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นภาษีน้ำตาลภาษีความหวานที่เขาว่าตอนนี้นะฮะ
อืมครับ
แล้วก็โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพนโยบายอาหารที่ดีต่อสุขภาพและโภชนาการในโรงเรียนรวมถึงร่างพรบการควบคุม ตลาดอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งตรงเนี้ยจะส่งผลต่อสุขภาพของเด็ก ถ้าเราสังเกตไปในตลาดเนี่ย มันจะมีพวกของหวานนี่เยอะนะ
ครับ
ที่มีส่วนประกอบ แล้วเด็กก็ชอบ
ใช่ เด็กก็จะชอบกินของหวาน
อืมอืม
สมัยเราก็เป็นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี
ใช่ใช่ หลากหลาย
เยอะมากกว่าเดิม
อืม
แล้วก็บางทีเด็กก็ติดสมาร์ทโฟน ไม่ค่อยออกกำลังกาย
อืม ใช่ใช่
พอว่างก็นั่งเล่นอยู่บ้าน
อะไรอย่างนั้น
มันก็ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวน้อย
ไม่ได้ออกมันก็เป็นเนยเนยนิ่งนะว่านะ
อ่า ใช่ใช่อันนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลนะครับอ่ะ
อืม ครับ อ่า
หลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาท เดี๋ยวสรุปความคืบหน้าล่าสุดณตอนนี้นะครับ
อันนิดนึงนิดนึง อ่า ครับ
คือณตอนนี้เนี่ยทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขามอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังไปจัดทำข้อมูลรายละเอียดทั้งหมด
ครับ
นะครับเกี่ยวกับกฎกติกามารยาทในเรื่องของปลีกย่อย
อืมอืม
เพื่อที่จะ รวบรวมข้อมูลและนำเสนอคณะรัฐมนตรี
ครับ
ให้มีการพิจารณาและอนุมัตินะครับซึ่งคาดว่าภายในช่วง 2-3 สัปดาห์นี้เนี่ย
อืม
จะมีความชัดเจนทั้งหมด
สักต้นตุลาเนาะ
น่าจะเป็นแบบนั้น
อืมอืมครับ
นะครับคือเร็วๆนี้แหละนะครับรอแต่ว่าที่ชัดเจนแล้วแน่นอนก็คือรัฐบาลทำแน่
อืม ครับ
ได้แน่คนละ 10,000 บาท
อืม
และเงินเนี่ยก็น่าจะโอนให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี
ครับ
67 โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียน
อืม
เขาจะยึดตามเลขบัตรประชาชนเลย
อ
อายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนได้หมดไม่ว่าจะรวยจะจน
ืม ครับ
จะทำอาชีพอะไรก็ตาม
อืม
ขอเพียง 16 ปีขึ้นไปได้หมดส่วนจะนับ 16 ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอเขาประกาศอีกครั้งหนึ่ง
อืม ใช่ใช่
เพราะมีบางคนถามมาว่านับตั้งต้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ปีไหน
อืม
เพราะบางคนคาบเกี่ยวอย่างเด็กเนี่ย15 กว่าตอนเนี้ยใช่ไหมเดี๋ยวรอความละเอียดตกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าได้แน่นอน
ครับ อ่า เพราะ
แล้วก็
อืม
เงินเนี่ยจะโอนตรงให้กับประชาชนนะครับซึ่งสามารถใช้ได้2แบบก็คือจะใช้ผ่านแอปในมือถือซึ่งเดี๋ยวเขาจะออกแบบแอปมาใหม่แอปหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่เป๋าตังนะฮะไม่ใช่เป๋าตังนะบอกไว้ก่อนเป็นแอปใหม่
อืม อืม
นะครับหรือว่าจะใช้ผ่านบัตรประชาชนก็ได้ก็คือเอาบัตรประชาชนไปที่ร้าน
อืม
แล้วก็สแกนซื้อของเลยได้วงเงินคนละ
ครับ
10,000 บาทนะครับแล้วก็ห้ามนำเงินไปซื้อสินค้าอบายมุข
อืม
ห้ามนำไปใช้หนี้
เหล้าบุหรี่ไม่ได้
ไม่ได้ ห้ามนำไปแลกเป็นเงินสด อันเนี้ยไม่ได้เพราะว่า
อืม
เขาจะใช้ระบบบล็อกเชน ในการใช้จ่ายเงินดิจิทัลนี้ซึ่งระบบบล็อกเชนคือจะไม่มีหน่วยงานตัวกลาง
อืม ครับ
ข้อมูลของคนใช้ทั้ง50กว่าล้านคนมันจะถ่วงดุลกันเอง
อืมอืมอืม
มันจะเช็คได้หมดเลยว่า คุณออฟ ใช้เงินไปตรงนี้ไปยังไงมันจะไล่ได้หมดเพราะฉะนั้น
ทำอะไร อืม
มันจะช่วยควบคุมป้องกันการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ได้เป็นอย่างดี
อืม ครับ
นี่คือข้อดีของระบบบล็อกเชน
อ่า
นะครับแล้วก็บางท่านถามมาว่า ใช้ตามทะเบียนบ้าน
อืมอืมใช่ใช่เรื่องเนี้ย
ในรัศมี 4 กิโลเมตรหรือไม่อย่างไร นายกยืนยันแล้วว่ายังไงก็ต้องใช้ตามทะเบียนบ้านที่อยู่ในทะเบียนบ้าน
มันจะมีเงื่อนไขอะไรมาแม่คุณต้นเพราะว่า
เพียงแต่ว่า ในรัศมี4 กิโลหรือว่าจะให้ใช้ในอำเภอเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวรอเขาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าจะใช้เป็นแบบไหน
อ่าอ่า ใช่ใช่เพราะว่า ของเราจะมีประชากรแฝงเยอะไง
ใช่
ที่แบบทะเบียนบ้านยังอยู่ที่นู่นแต่มาทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
นายกบอกยังไงก็ต้องกลับไปใช้เพราะบอกว่ามีเวลาใช้เนี่ย6
อืม
เดือนหลังจากเงินเข้าเนี่ย
อ๋อโอเค
อย่างน้อย6 เดือนคุณก็ได้กลับบ้าน
อืม
กลับไปดูแลครอบครัวอะไรประมาณนี้นะ
อืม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 
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประมาณ2 สัปดาห์
อ่ะ
ชัดเจนทั้งหมด
โอเคอย่างน้อยเงินก็หมุนเวียนในชุมชนแล้วกันนะฮะ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
<laughs> เอาวันนี้ครับหมดเวลาครับของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับติดตามเราสองคนย้อนหลังได้3ช่องทางเหมือนเดิมนะครับทาง YouTube Facebook นะครับแล้วก็ TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ